โอเคไฟคงไม่เต็มแล้วมั้งทุกคนก็สวัสดีครับทุกคนก็อยู่ช่องเอทานนะแล้วก็จะมาดูซีรีส์ Skibidi Multiverse ของช่องคุณ MonsterUp นิวรัตเออนะเอาง่ายๆจะพูดมั่วอะไรอ่ะไปดูเลย ฟัง ประชาที่แล้ว พี่จีแมนสู้กับโอ้อะไรโซไอไซเรน ว้าว ดาบกูมาว่ะจีแมนกูเท่ขึ้นเยอะเลยมีดาบเยอะเลย เฮ้ยอะไรต่อย ตัวหน้าแบบอะไร ไม่ตัวหน้าก็ไซเรนตัวหน้า โอ้ฮะ บอลไกลๆนะจีแมนร่างซอมบี้โอ้ยไอ้ยามาปล่อยนี่เอง อะไรอะไรเลือกดาบได้อ่ะ โอ้โหทีวีขาดเลยอ่ะ โหดจัด พลังวิญญาณไหลเลย คิวมี โอ้ย แถวไม่ได้ อะอะไรเนี่ย ไซเรนไม่ใช่พันธมิตรใช่ไหมเนี่ยไม่ใช่ใครวะ พี่จีแมนที่เก่งเลย ลุกได้แล้วไอ้ชิบหายเอ้ย มันโดนลุม เออ จะเกิดน้องมาช่วยละ ตัวสอง ดาบกลับด้วย ชุบแขนขาด แขนขาดมือขาด
Think it's all over
จ้วง
and you've won?
ก็ตายแน่ว่ะพี่จีแมน
But it's not that simple.
โว้ อู้
Now you will see my creation.
จะช่วยได้เหรอ พับกลับเหรอ เอ้ย แป๊บไอ้โอเค อะไรอ่ะ พลังอะไรวะ โอ้ พลังมันโหดว่ะ เราคือจีแมนเรียบร้อยแล้ว มาฆ่าจีแมนมาช่วยไอ้เลน ใช่ไหม จะก็น้องช่วย เออไม่นะจะนอนกู ไม่นะจะนอน ก็เบียบอยแมนจะนอนกู ช่วยเราจริง ดาบสายฟ้าใช่ไหมล่ะ นี่คือจีแมน โอ้โห โห เชี่ยโคตรสวย แป๊บนึงทุกคนเอาใหม่เอาใหม่ เฮ้ยไอ้เหี้ยเวอร์ว่ะ เรียบร้อยทุกคนกาก สับเน็ตแป๊บไอ้เหี้ยเน็ตกาก เอ้ย น่าใช่มั้งที่ EP 73 part 2เขาได้อัปเดตเพลงเข้ามาด้วย มั้งนะ อันนี้ไม่แน่ใจทุกคน แป๊บหนึ่งนะ โปรแกรมอื่นมันไม่ใช่โปรแกรมอื่น โอ้ไม่นะเน็ตกาก ไม่ใช่เน็ตกากเฉยเลยอ่ะ ดูไม่ได้แล้วเบอร์ อ่ะ เอ้ยเป้มันเติมเว้ย นะ เขกก็มา แล้วก็อันนี้อ่ะ Skibidi Toilet Zombie Multiverse อ่ะไปดูกันต่อ รอบ2เลย
ขึ้นลงเกิดจากอะไรจะรู้ได้ไงว่าราคาจะขึ้นหรือลงตอนไหน
ไม่นะกู ว่าหล่นจริงด้วย
มีอะไรบ้างที่เป็นปัจ
อ่ะดูไปกันเลย Skibidi วันก็สอง นี่ เฮ้ยจีแมนกู โซน่ามาช่วยเลยตอนนี้ผมช่วยไม่ช่วย สามารถเอาตัวของคล้ายๆปีกบ้างนะคล้ายๆปีกคล้ายๆปีกมารวมกันเป็นดาบได้แล้วสามารถแยกขาได้ด้วยเป็นดาบโคตร แล้วก็เยอะในดาบไม่ได้น้อยด้วย ดึงปีกของพี่ไซเรนออก โอ้ยไอ้นี่ก็ไป ตอนนี้ขอใช้ซับแปลไทยหน่อยนะทุกคนไม่ไหวไม่ไหวอ่ะอ่านไม่ออกคือไปอ่ะ ไทยอยู่ไหนวะ โอเคยี่ซัดไทยอยู่นี่ เปิดว่าดูกันต่อ ดาบโคตรเท่อะ หมายว่าอีพีนี้คุณ MonsterUP ทำได้ดีมาก ไปไปคุ้ม เกิดอะไรขึ้นกับชอน ออก แล้วกลับมาล่างนี้ปล่อยเลเซอร์ใส่ไซเรน อะไรโดนตึงไว้แน่นอนอ่ะเนี่ยบอลโดนตึงโดนดาบซีตึงไว้อ่ะ ใช้ไม่ได้ พี่จีแม็กนี่โหดมาก โอ้โห ใช่พี่เจฟก็อยากเป็นพันธมิตรของเจ้าไซเรนแบบ ไซเรนมีติ้งอ่ะ ขึ้นมาได้แล้ว พบกันต่อยทั้งคู่จีแมนโดน ไม่เป็นไรนักกันน้องมาช่วย ดาบกลับด้วย ฟันแขนแพ้ที่มันขาดมีค่าฟันมือขาดอีก โดนช่วงกลาง
It's all over, and you've won?
นะเห็นไหนภาพของคุณ
It's all over, and you've won?
แป๊บครูได้เปิดแปลไหม โอ้เชิดไม่ได้เปิดแปล เยี่ยมเลยกูเอาของใหม่ นี่นานที่ผมไม่เปิดแปล คุณคิดว่ามันจบแล้ว และคุณชนะแล้วเหรอ
Over, and you've won?
ชนะแล้วไอ้เหี้ย
But it's not
แต่มันง่ายขนาดนั้นแต่ไม่ง่ายขนาดนั้น
that simple.
เตะไป จีแมนตึงไว้ละ จะฆ่า
Now you will see.
ตอนนี้คุณจะเห็น ทำให้จีแมนแล้ว
My creation.
ผลงานของฉันฮะ ผลงานอะไรวะ โว้โหโห เอาเรื่องอะไรเนี่ยเอาเรื่องอะไรคล้ายๆแซ่ของที่รักก็แปลร่างซอมบี้นะ ดาบ ชิ้นเนี่ย ใช่พลัง ไม่ใช่เว้ยตึงไว้เลยอ่ะ ตึงที่จีแมนเอาที่เลยอ่ะ โอ้มโดนเหยียบหน้าไปเลย ก็เรามาช่วย ว้าได้อีกโอ้ ว้าวเหมือนอ๋อก็คือใต้ดิน เพื่อหา อ๋อ ช่วยเลย ชึบ ใช่ไหมเอาจริงอะ คุ้ม ใจพี่จีแมนแกเปิดร่างโหดจัดทุกคนดู แม่งโคตรโหดเลย ก็ จบไปแล้วกับการดูของ สไตล์ช่องผม ก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าวันคลิปนี้ก็ไปแล้วผมทุกคน กดไลค์กด subscribe กดแชร์ก็ไม่ให้ผมด้วยนะ ไปแล้วผมคลิปนี้ไปครับผมไปแล้วบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าผมไปแล้ว